ฮัลโหล
มาแล้ว
ขอเสียงหน่อยสิ เธอ ชีวิตมันต้องมีชีวิตชีวาเธออย่ามานั่งเศร้า
อะไรคะบอส
เอออย่าร้องให้เธอ
อ้าวพี่นาสวัสดีค่ะ บอสมานั่ง
โอเค เอาล่ะทีนี้เราจะไปกันทางไหนดีล่ะไอ้ไอ้ตัวไอ้ไอ้ไอ้ตัวเสียงดังไม่อยู่เหรอฮะ
วันนี้กฎใหม่นะคะ
โอเคโอ้ยเอาเลยฮะเมื่อกี้นะมีคนแหกกฎไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะโดนไปแล้วค่ะ
ฉันได้ยินไม่เป็นไรหนูหนูนั่งไปเลย แอบดูเฉยๆแอบดูเฉยๆ
บอสเอาร้อยล้านหัวใจไหมเก้าสิบเอ็ดแล้ว
ไม่เอายี่สิบหกล้าน
ร้อยล้านหัวใจหัว
ร้อยล้านหัวใจร้อยล้านหัวใจร้อยล้านหัวใจมาก่อนเอาสวัสดีคุณปนัดดา
บอส แต่วันนี้หนูบอกก่อนนะว่ามันเป็นสิบนาทีที่สิบนาทีจริงๆเลยนะเพราะว่าอะไรรู้ปะ
อืม เอาเหรอเราจะไม่พูดอย่างอื่นกันเลยเหรอ
ใช่มันต้องแบบว่า
อย่างงั้นเราเราจะเพิ่งขายดีไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ต้องขายเลย <laughs> ทุกคนทุกคนเร็วคนละแชร์ก่อนขอเร็วคนละแชร์ตอนนี้แสนเจ็ดทุกคนเอาอีกนิดนึงแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับวีนาปวีนาสิงห์
อุ้ย ได้เปล่าจำได้แต่งงที่ทำไมเอามาอยู่ด้วยกันนนลดเนาะ
ก็ใช่เลยแล้วนี่ก็จะเบลหนีออกมาจากกองอย่าไปบอกใคร
อย่าไปบอกใครด้วยนะ
เออ อย่าไปบอกใครนะฮะคนละแชร์คนละแชร์
สวยคู่
ก็ก็ตอนนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ของเราฮะ
จ้ะ
นะฮะก็คือคนนี้กำลังจะเสร็จสิ้นวันเสาร์
ขึ้นตะกร้าทั้งหมดเลยค่ะ
คนนี้จะเริ่มวันที่สองพฤศจิกา
มากอ่ะ
เอออันนี้มันเวอร์
มาก
มันบ้าฮะอันนี้บ้าไม่ใช่นางงามปกติฮะ
ไม่นางนางมาแล้วนางนาง shining มากอ่ะ
ใช่กล้ามเนื้อแข็งแรงอืม
เจนนี่สวัสดีค่ะบอ
อ้าวสวัสดีโอ้ยตายแล้วสวัสดีสวัสดีคุณโซเฟียลาฮะ
เหมือนมากเหมือนมากเจนนี่ขาทำโรงงานฝากอันนี้ให้หนูลูก
ทุกคนแชร์ก่อนเร็วแชร์ก่อนไปบอกทุกคนว่ามากันแล้วไปไหนมาไปกินแชร์เหรอ
ไปกินแชะไหมไปเล่นละครมา
นึกว่าไปกินแชร์ เออนะ
น้อย
เร็วๆทุกคนทุกคนเร็วๆเอายัง
มีไหนสินค้าบอสอยู่ไหนคะพร้อม
ไม่รู้แล้วเอาอะไรบ้างอ่ะมีอะไรบ้างเอาของง่ายสุด
มีนา หา
เอาของง่ายสุดเอา
อม
เอาเอาโมจิ
อุ้ยหิวมาก
เออเออจะกินเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวให้คนแก่แก่ให้
เอาโมจิโมจิ
อืมเอาอย่างนี้นะ
พร้อมไหมพร้อมไหม
ฉันเขาจะจับเวลาแล้วเธอเร็วๆ
อ่าเอาวางตะกร้าให้หมดแล้วจับค่ะ
นะ วางตะกร้าก่อนให้หมดเรียบร้อยวางแล้วปักโมจิเลยเพราะโมจิเนี่ยถูกสุดละ
นวัดได้หมดจะสดชื่นอ่ะเนาะ
โอเคเราเปลี่ยนนามสกุลแล้ว เออว่าไงว่ากันนวัดได้หมดถ้าสดชื่น
เออห้าล้านห้าล้านซื้อบูธห้าล้าน
เปลี่ยนนะเขาบอก เขาบอกเขาบอกเขาบอกว่าแหมเปลี่ยนนามสกุลเลยนะ ก็ช่วยไม่ได้
แล้วบอสแต่บูธบอสมันสนุกตรงที่ว่า
ไม่
วนนางงาม
ไม่แต่จะบอกว่ามาให้กำลังใจเออแบงเงินมาแบงเงินมาไปหยิบกระเป๋าเงิน
เอา
ล้านแปดยังอยู่ข้างบน
ใช้นี่ก่อนใช้นี่ก่อน
ทิ้งเลยอ่ะทิ้งเลย ทุกคนเร็วอย่าเพิ่งจับเวลานะเอาเงินให้เขาก่อนโมจิมังกรทองจากนครสวรรค์
อร่อยมาก
จริงๆของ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 พี่ก๊อฟผู้ประกาศข่าวไทยรัฐ
อืม
เราช่วยเขา
ไม่จะเอาหมูฮ้องพี่กบ
เออพี่กบมาพี่คิมมานะฮะขายได้ข่าวขายไปได้สองสองก้อน
แล้ววันนี้ก็ประวัติศาสตร์นะครับทุกคนสองคนนี้มารวมกัน
ยะ เออยูนิเวิร์สและแกรน
ในไลฟ์เดียว สุดยอด
อันนี้ใช่ไหมที่พี่บอกหนูปีที่แล้วว่าความลับอ่ะ
ใช่
อือหือ
รายการเธออ่ะ
ก็ไม่ยอมพูด
ก็จะไปพูดได้ยังไงตอนนั้นเป็นความลับ <laughs> ไปไปสัมภาษณ์ที่ออฟฟิศบอกมีความลับอยู่อย่างหนึ่งที่จะบอกแต่บอกไม่ได้ไม่ใช่กระเป๋านี้ไม่มีตังค์มีนิดหน่อยวางไว้
ว้ายอ่ะเป็นอย่างนี้ได้ไหม
กระเป๋า เป็นยังไง
พี่มีกี่ตะกร้าวันนี้
ไม่ก็แถวนี้แหละก็มีของบริษัทนี่แหละ
อ่ะไม่กี่ตะกร้านับเป็นนับเป็นจำนวนคือกี่ตะกร้า
ไม่รู้กี่ตะกร้าเฮ้ยมันเยอะไปเปล่า
ตะกร้าเลขคี่คือของกฎชาเบลตะกร้าเลขคู่คือของวีนา
อ่
เออ
อ่า
า
อยากรู้จังเลย
รู้กันไปเลย
รถค่ะ
เออ
เลย
รถเกิน
ประชันละ
ใครได้อันนี้ไปสบายสุดละ
หนูตะกร้าไหนนะคะ
อันนี้ตะกร้าไหนคะ
ใครได้อันนี้ไปสบายสุด
ไม่บอก
ไม่บอก
อ่าโอเค
เราเริ่ม
เลย
มาวัดกันเลย
เรื่องเราสองคนขายทุกอย่างปกติ
ทุกคนเราเริ่มต้นจากโมจิ
โอเค
สามกล่องร้อยเก้าสิบเก้าส่งฟรี
ให้เป็นเรื่องของแฟนคลับ
ค่ะ
ไปซื้อเลยที่นครสวรรค์
นี่ครับ
กล่องละเจ็ดสิบห้าบาทตอนนี้สามกล่องส่งฟรีวันนั้นโอนให้สองล้านคุณผู้ชมใครอยากลองกดก็กดเอาวันรู้ป่ะ
หัวน้ำหกขวด
พี่นะพี่นะต้องแบกเงินหนูอะตลอนตลอนเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
<laughs> นี่คุณอาภพรนะดูตัวอย่างของคนรวยเนี่ย
ค่ะ
อ่
หนึ่ง
เออ
ส
า
ด
อง
ี
สาม
เราส่งให้
เอาตายแล้วก็สี่ห้าหกเจ็ด
เออ
ติ๊กตอกเขาห้ามเหรอ
สายองค์เปาได้เบียร์
แปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ไปแกให้มันให้อ่าน
จ่ายวันนี้เลย
สิบสองสิบ
ไป
เหรอคะหรือว่าติดค้างกันไว้
สามสิบสี่ สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปด
คนรวยทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดค่ะบอส
วันนั้นโอนให้สองล้านแล้วก็สามล้านแปดจบแล้ว
ขอบคุณค่ะแล้วก็ห้าล้านของบูธนะรอบหน้าเอามาให้ด้วยค่ะ
โอ้เธอเธอเก็บเร็วมากเลยนะตกตกใจหมดเลย
โอ้ยต้องต้องจ่ายค่าที่ค่ะบอส
อาจ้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 า
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอบคุณ
เจนนี่
อ่ะทุกคน
นะคะ
อ่ะจะจ่ายด้วยค่ะ
อุ้ยตายแล้ว
เขาฝากมา
เออ นางงามของเงินฉันบอสทำไมไม่ให้เงินนางงามบ้าง
เออตลกอะทำไมเขาถึงกันไปมาก น่ากลัวมากทุกคน
อาจับเวลาสิบนาทีค่ะ
คนดูมาสองแสนแล้วเห็นไหม
เย้
เฮ้ยคนดูทุก
ก้อนไหนของหนู
ทุกคนตอนนี้เธอไม่มีหรอกเธอมีแต่ขนมปังเป็นก้อนๆยี่สิบหกล้านแปดแสนทุกคน
ยี่สิบหกล้าน เดี๋ยวคอยดูนะ
สองมงใหญ่ของประเทศอยู่ตรงนี้
อ่าไง
แล้วถ้าเกิดได้น้อยขึ้นมาปนัดดาวงผู้ดีเป็นมงแรกๆที่แบบเฟื่องฟูมันน่าอับอายมากหนึ่งมงสองมงสามมง
อ่ายอดสตาร์ทที่ยี่สิบ
ถ้านับนี่หกเจ็ดแปดก็ครบสิบแปดมงเลย
หกล้าน จับเวลาให้หน่อย
เอาคุณเจมส์เรืองศักดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะฮะ นะฮะไปทุกคนเตรียมโมจิ เอาโอ้โห นี่เธอหยิบให้หมดหมดนะเนี่ยครบยังเนี่ย โอเคนะอืมเงินทองไหลมาเทมาเห็นไหม
ไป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 อุ้ยคนดูกลับมาสองแสนแล้ว
เราไม่สนใจหรอก คนดูแล้วทุกคนคนละหนึ่งแชร์ขอคนดูสักสองแสนสองได้ไหม
อันนี้ก็ได้ นี่โทรศัพท์เครื่อง
สองแสนสองได้ไหมทุกคน
เครื่องหน้า
ทุกคนสองแสนสองได้ไหมทุกคนทุกคนสองแสนสองได้ไหม
รักใครพิมพ์รักคนนั้นมาครับ
เวลาแล้วนะ
เฮ้ยทำไมไอ้นี่มันไม่มามันไม่อยู่นี่นี่จับเวลายัง
มันรับงานนอก
เลอะเลอะเลอะเอาจับเวลาแล้วเหรอไปทุกคนเร็ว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  ทุกคนไปกดโมจิปักโมจิแล้วไปกดให้หมดยังไงของกินคุณกินได้อยู่แล้วมีออยออยทุกอย่างเร็วๆอ่ะพูดไป
โมจิเหลือสองแล้วไม่เติมหรอ
หนึ่งกล่องมีทั้งหมดหกลูก
หมดแล้วเหรอโมจิยังไม่หมด
โมจิมังกรทองนะ
เร็วๆยังมีอยู่ยังมีอยู่ยังมีอยู่
อร่อยมากทานได้สองแบบค่ะทุกคนอบลมร้อนเข้าไมโครเวฟกินเปล่าๆได้เลยอร่อยมากค่ะหนึ่ง
อืม นุ่มมาก
อืม
กล่องมีทั้งหมดหกลูกนะทุกคนวันนี้สามกล่องส่งฟรีกดเดี๋ยวนี้
เธอ เธอเสียงดังได้เลยนะที่นี่เขาชอบเสียงดังเจ้าที่ชอบเร็วๆ
เอาเร็
อะแล้วกดแล้วค่ะทุกคน
ว
เร็วๆเออเร็วๆทุกคน
วันนี้คุ้มมากสามกล่องส่งฟรี
ทุกคนเร็วๆเร็วใครรักวีนาใครรักกดชเบลกดให้หมดกดห้าสี่สามสองกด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 
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เร็ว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 
ไหนน้ำพริกคะ
นะน้ำน้ำพริกไม่มียังแก้ปัญหาไม่จบเลย
เอา
ที่ขายครั้งที่แล้ว
ขอโมจิได้ไหมทุกคนโม
ส่งหมดยังครับพี่ส่งหมดยัง
เอาที่บ้านมาก็ได้
จิได้เลยสามกล่องส่งฟรีค่ะวันนี้
เหลือประมาณสามพันกระปุกยังไม่ได้ส่งกำลังส่งทุกคน
ไปครับไปครับ
ทุกคนเร็ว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 ทุกคน
แบบรวดเร็วสองล้านยี่สิบเจ็ดล้าน
ทุก ทุกคนรีบกดให้หมดเร็วเร็วโมจิกดให้หมดโมจิกด
ยี่สิบเจ็ดล้านแล้วยี่สิบเจ็ดล้านแล้ว
เร็วทุกคนกดให้หมดเร็ว เรา
ขอกดเลย
เราเพิ่งได้สองแสนเองนะทุเรศมากเร็วเร็วทุกคน ทุกคนเร็วทุกคนกดก่อนกดเร็วเร็วยิวบอกให้คนกดดิ เร็ว
กดตะกร้าหนะครับผมกินจะหมดแล้ว
เร็วเร็วทุกคน
อร่อยจริงอร่อยจริงค่ะ
อร่อยมากเลยครับกิน
กดเถอะ
นุ่ม
เพลินมากทุกคน
อืม
ทุกคนของของแบบเนี้ย
อืม
ในไลฟ์อื่นไม่มีขายเพราะฉะนั้นทุกคนกดไปเถอะ
อืม อืม
อยากกดอะไรกดไปเลยโมจิที่อยู่ข้างหน้ากดให้โซเอา
อุ้ยยี่สิบเจ็ดล้าน
ทุกคนกดเถอะกดไปกดไปกดไปโถน่าสงสารนะคนรวยเขาก็กินกันแบบนี้
นี่นะคะกินข้าวกับน้ำพริกสิจ๊ะ
สิจ้านะแต่
ได้สามได้สู
แต่ไม่มีขายนะครับ
ไม่นักร้องเหรอเรา
ทุกวันนี้เราอยู่ได้น้ำพริกน้ำพริกพี่นะพี่
ว้าย เร็วๆทุกคนสองแสน
นี่ กินโชว์เลย
สองแสนหนึ่งหมื่นหกพันขอสองแสนห้าหมื่นได้ไหมเร็ว
มาเร็วมา เร็ว
โอ้พี่ใส่เต็มเลยอ่ะ
เร็ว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 นอกจากเต็มแล้วมันยังแน่นด้วยนะเพราะว่ามันใช้เครื่องจักรยัดลงไป นะฮะ
เต็ม
เร็วๆทุกคนทุกคนเร็วๆช่วยกันกด
ไข่เจียวได้ไหม
ช่วยกันกดช่วยกันกดโมจิเหลือเท่าไหร่ไปเท่าไหร่แล้ว มาหมดมีทั้งมาจากเท่าไหร่
มีทั้งหมดสี่พันเซต
เอาแล้วเหลือสามพันเอาขายเดียวขายพันเดียวเหรอทุกคนอายเขาว่า
ไปแล้วพันหนึ่งครับ
มาเร็วทุกคนคนละพันกล่องมาเร็ว
ไหว แล้วทุกคนไหว
มาค่ะกดกันเร็ว
คนละพันกล่อง
หมดแล้ว
นะคะ
แล้วเขาบอกเขาบอก TikTok บอกห้ามขอร้องซื้อด้วยความน่าสงสาร
ค่ะ
แต่ว่าเราที่เรายกมือไหว้เนี่ยนะเราไม่ได้บอกให้สงสารเราเราเคารพท่านผู้ชมฮะโอเค
ค่ะ
เราไหว้ TikTok TikTok I love you I love you TikTok I love you
I love TikTok I love TikTok ค่ะ
love you too much very much เออกดตะกร้าเร็วกดกด
แม่
กดเร็ว
หน้าที่ร้องเพลงของหนู
โอ้ โอเคโอเคเดี๋ยวนี้ร้องด้วยเหรอ
ไม่มีเวลา
ไม่เคยร้อง เร็วๆทุกคน กดเร็วๆไปกี่พันกี่ชุดแล้ว
เออพี่ พี่
เหลือสองพันชุดทุกคนเอาให้หมด
นึกภาพถ้าลูกค้านั่งอยู่ข้างหน้าพี่นี่ลนอยู่เหมือนกันนะกด
มาเร็ว
อืม
เร็วๆ
เร็วเร็วเร็วเพราะอะไรรู้ไหม ถ้ากดช้ากดจะเบลตกรอบแรกนะ
โอ้
วันเสาร์จะ final แล้วดูสิถ้าล่ะดูนะถ้าคนมีโง่เฮงจะชนะ พูดยังไงคนก็ซื้อไหนพูดให้ซื้อดิ
ซื้อได้เลยค่ะ ขอแวะกดจ่ายตังค์ตอนนี้ได้ไหมตอนนี้เท่าไหร่คะยี่สิบเจ็ดล้านสามแสนขอหันไปทีละยี่สิบแปดล้านเลยได้ไหม
อ่ะ บะ บะ
อ่
คะ
เอออ่ะ
า
โอ้ย
ทุก
นั่งลอง
ขึ้นเลยอ่ะขึ้นเลยอ่ะ
คน ทุกคน
เป็นกำลังใจให้พี่กดชาเบลหน่อยครับทุกคนกดให้ชื่นใจหน่อย
เหลือพันแปดร้อยชุดหลังจากกดจะเบลพูดอีกกี่นาทีถึงจะหมดถ้าเกินหนึ่งนาทีหมด
อ่ะ มง
ยากแล้ววันเสาร์
มง
ยาก
พูดออกมาได้เลยค่ะ
ยาก ยากยาก
มงทอง
ยากยากยาก
จะแม่โซเอาหน่อย
ยาก
เหลือเท่าไหร่
ยากที่จะหลุด
เมื่อกี้พันแปดแล้วเหลือเท่าไหร่ เร็ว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  เร็วทุกคนกดเร็วเร็ว
มาเร็วทุกคนกดกันเร็ว
ทุกคนคะ
เป็นขวัญและกำลังใจ
มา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 เร็วมาเร็ว
ขอได้ไหมคะ
เร็วเป็นขวัญและกำลังใจเร็วเร็ว
มา
แกไทยแลนด์หนีออกจากกองค่ะมาขายของวันนี้ทุกคน
เร็วเร็ว เร็วทุกคน ฮะ
พันสอง
จากหมดไปหกร้อยชุดได้ยังไงเร็วๆทุกคนเร็วๆทุกคนกดก่อนกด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 
ขอบคุณนะคะ
อร่อยมากครับทุกคนรีบตะกร้าไปกินเลยนะใครชอบกดชาเบลใครชอบ
ขอบคุณนะคะ
มา
นี่
ไม่พูดตรงๆรสชาติมันก็พื้นๆแหละแต่ซื้อเถอะ
บอสไม่ได้
เออเหรอ
อร่อยอร่อยอร่อย
โอเคโอเค รสชาติประหลาดรสชาติอร่อยประหลาดอร่อย
ซื้อไก่กรอบฝรั่ง
ไข่เจียวไหมไหม
ทุกคนเร็วๆไปกดก่อนเร็วๆเราเดิมพันกันด้วยตำแหน่งนะเท่าไหร่แล้ว
เวลาจับอยู่นะคะเวลาจับอยู่นะคะ
เร็ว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 
ใครอยากให้พี่เบลมงรีบกดเร็ว
มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ
อร่อยใช่ไหม
ว้ายคิดถึงวีนาเลย
นี่เอ็นไทยยังไม่รู้เลยนะคะออกมา
เอาตกลงเหลือเท่าไหร่
ไม่เจอวีนาเลยอ่ะ
ออกไปแล้วสองพันหก
เอาเมื่อกี้บอก
เหลือพันสองเหลือพันสองครับ
ไม่เจอกันเลยเนาะ
ก็ยังเหลือพันสองเหมือนเดิมทุกคน
แต่วัน
ไปกดเร็วๆกดเร็วๆเอาให้วีนาพูดด้วย
มาเร็วทุกคนค่ะคนละสามกล่องส่งฟรีนะคะ
ใคร
วันนี้หรือว่ากดไปเผื่อก็ได้ ไปกินตอนเที่ยงตอนบ่ายนะคะกินกับชาก็ได้นะคะ
อืม
กดกันไปเลยไปเป็นของฝากก็ได้นะคะไหว้คุณพ่อคุณแม่นะคะอร่อยนุ่มมากใส่ไมโครเวฟนะสามสิบวิก็ได้ค่ะ
อืม เร็ว อืม อ่า
มาขอ
กด
คืออร่อยกินง่าย
คนละสามกล่อง
กดไปแจก
จริงๆทุกคนอยากให้ลอง
กดกดแล้วไปแจกผู้เข้าประกวด Miss Universe ที่จะมาเมืองไทยหนึ่งร้อยสามสิบประเทศก็ได้เร็วให้เขารู้จักเร็ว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 ้
มาแล ว
เร็วเมื่อไรจะหมด
พันหนึ่งครับเหลือพันหนึ่ง
เหลือหนึ่งพันชุดโอ้โห
หนึ่งพันชุดสุดท้ายมาเร็วค่ะทุกคน
เร็วเร็วทุกค นทุกคนอายเขาอายเขาทุกคนนี่มาด้วยตัวเองมากันขนาดนี้นะอายอายนี่พูดเรื่องจริงอายมาก
อายอาย
มันช้ามากเลยทุกคนเรามานับพร้อมกันห้า
สี่
สี่
สามสองหนึ่งกดตะกร้าค่ะ
สองหนึ่ง กด ดูสิมีกี่คนที่กำลังจะซื้อเร็วกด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 เร็วเกินเร็วสองหมื่นสองหมื่นหนึ่งพันมามามาเลือกช็อปแต่ไม่ซื้อเหรอฮะเร็วๆกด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 เร็วเร็วเร็วกดเยอะกดเยอะกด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 เร็วพูดไป
มา
คนครับเหลือครึ่งเดียวเร็วเร็วเร็วทุกคนจ๋า
อะไรนะ
ไปค่ะโมจิมังกรทองวันนี้ใครยังไม่เคยทานนะคะ
ไป
อะไรนะ
อยากให้ลองเปิดใจนะคะ ซื้อโมจิมังกรทองไข่เค็มไปค่ะ
เร็ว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 
ไม่ต้องเดินทางนครสวรรค์แต่กดในไลน์นี้ได้เลยสามกล่องจัดส่งฟรี
เร็ว ฮะ มันบัก
จัดส่งพรุ่งนี้ถึงบ้านได้เลยค่ะ
บักเหรียญ
อืมวันนี้ราคาพิเศษให้ทุกคนเลยนะไส้ถั่วไข่เค็มนะคะ
มันเข้ามาไหม
ใช่ค่ะ
รับไปเลยหนึ่งกล่องหกชิ้น
จะหมดยัง
อร่อยมาก
ต้องเป็นสูตรใหม่นะทุกคนแป้งนิ่มมากๆอยากให้ลองนะคะทุกคนมันนิ่มแบบละลายในปากพี่ยูเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้ทานออก
โอ้ย ซื้อไปเถอะ
นิ่ม
อิ่มเลย
มีมีมีทั้งอยงอยครบไม่มั่วสินค้าที่นี่มีอยเพราะฉะนั้นบริษัทเราเป็นบริษัทมหาชนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ไม่ใช่โบเบ้นะฮะไม่ใช่ประตูน้ำนะฮะไม่ต้องคิดเยอะแต่ไม่ใช่ว่าที่นั่นเขาไม่ดีนะเขาดีแต่ว่าของเราอ่ะก็พูดกันง่ายๆว่าให้คุณมั่นใจเอ้านางงามสามคนมาแล้ว
อ่า
โอ้
เร็ว โอ้
อันนี้มันเป็น
เป็นเกรม
มีไหมเนี่ยมีให้ชิมไหมมา
เออโอ้ย
ค่ะ
นี่ค่ะ
มีอ่ะ
มาเลยค่ะพี่บุ๋ม
ขาย
เออเร็วเร็วเร็วทุกคนกดกดแล้วปนัดดาวงผู้ดี
มันนุ่มมากแล้วมันก็หอมมากอ่ะเดี๋ยวกินโชว์เลย
ทุกคน เร็ว เร็วเร็วไม่หมดสักทีเหรอ
ห่ออย่างดีด้วยใช่
ตายแล้ว
ทุกคนคิดดูนะสาม
ดีมากเลยอะ
สาม คิดดูนะสามกล่องร้อยนะแล้วมีพลาสติกห่ออีกชั้นหนึ่ง
มีคูปองด้วยนะ
อืม
คือหาได้ยากมากแล้วคุณภาพสุดๆวันนี้สามกล่องส่งฟรีนะคะคือซื้อได้เลยอ่ะ
เลทอะไรนะ
อยากเอาจริงป้าสามกล่องนะแป๊บเดียวห้านาทีหมด
กันไกลหนู
ตอนนี้เหลือประมาณเก้าร้อยชุด ถ้ามันเหลือนานจังเร็ว
เก้าร้อยชุดสุดท้ายมา
เร็วๆเอาช่วยช่วย
ๆในนางงามสามคนรับผิดชอบเลยนะ
กดเลยค่ะกดเลยมาค่ะทุกคน
ของฝากของฝากง่ายๆของฝากง่ายๆที่ใครๆก็กินได้นะคะพ่อแม่ก็พ่อแม่ก็ชอบหมดเลยนะคะรสชาติกลางๆเลยนะคะที่สามารถกินได้เลยนะคะก็ซื้อเลยนะคะบอสก็จะได้หยุดพูดสักทีนะคะ
เออ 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 นั่นแหละ นั่นแหละ โอ้ นั่นแหละ
ค่ะ
กินเถอะ
ทุกคนสงสารเสียงบอส
ค่ะ
เร็วๆทุกคน
เสียงแม่
ขายปากเปียกปากแฉะหมดแล้วนะคะบอสนะคะนะคะ
เร็ว จะไม่พูดแล้วจะนั่งดูผลงานอย่างเดียวไปพวกเธอขายไป
เราจะเจอ
มาเร็วเก่งเหงื่อแตกแล้วเก่งเหงื่อแตกแล้วนะทุกคน
บอสคะบอสคะ บอสบอสคะเราเราจะเจอสองวงใหญ่ในประเทศพร้อมกันไหมคะ
เอาต้องรอดูแต่ว่าการซื้อเนี่ยช้ามากคิดว่า top ยี่สิบเอาให้รอดก่อนเร็วๆเร็วๆเร็วๆ
เฮ้ยกดดันมากเลยอ่ะ
น่ากลัวมาก
ตอนนี้เหลือแปดร้อย
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
น่ากลัวค่ะ
เหลือ อุ้ยมันมีคณะกรรมการจริงๆอยู่รายล้อม
ประเทศอื่นไม่เห็นโดนอย่างนี้เลยค่ะบอส
วันนี้ถามคณะกรรมการไปสี่คนแล้วเขาเลือกตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเสร็จแล้วเหลือเจ็ดคนยังไม่ได้เลือก
อ้าว
ในนั้นมีกทมไหมคะ
อ่า ไม่รู้ไม่บอกเร็ว
บอสขอโทษนะ
ทุกคน
เอ็น ดี ไทยเลือก
เอฟ ซีบอกว่าให้เบลมานั่งหน้าบอสไปนั่งหลังจะกด
เออจะขึ้นไปเลยก็ได้กลับบ้าน ไป
พี่เจนอะไรเรื่องจริงปะ
จริง
จริงไป
ก็รัวมิ้น
เอาแล้วเอาแล้วอ่ะ
อยากไปไหนก็ไปอยากทำอะไรก็ ต้องได้ยอดเร็วๆไม่เป็นไรหนูนั่งเลย
สวัสดีคนดูสองแสนคนค่ะ
พี่อยากเห็นฝีมือการขายของเบล
ดูดู
โอ้เอาจริง
อะ
เอามา
เลยเหรอเอาเลยเหรอ
เนี่ยอยากเห็น
เอาจริงๆป้าคนมันเลิศไม่ต้องพูดเยอะ
เอาหมดแล้วปักตะกร้าต่อไป
ขอบคุณทุกคนมากๆขอบคุณที่รัวคอมเมนต์มามากๆเลยนะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เอาอะไรดี เอาวิตาโอ้วิตามินซี
โมจิมังกรทองค่ะทุกคนค่ะเป็นรสชาติไข่เค็มนะคะจะบอกว่าแป้งมันนุ่มมากค่ะใครที่ยังไม่เคยทานเดี๋ยวอยากให้ลองเปิด
อ่ะ อันนี้ดีกว่า เฮ้ย
นี่
ใจนะทุกคน
นี่นี่นี่
ไส้เป็นแบบนี้ไส้เป็นแบบนี้
นี่เปิดให้ดูเลย
เนี่ยมันอย่างนี้
หมดยังหมดยังหมดยังตะกร้าโซเอายัง
นี่นะคะ โอ้
โซเอาแล้วเอาตะกร้าเอาออก
ไข่เค็มแน่นๆ
เฮ้ย
เอาออก
หมดแล้ว
แล้วแป้งนิ่มมากหมดแล้วทุกคนเก่งมากค่ะเก่ง
หมดแล้วเอาออกเลิกขายเลิกขาย เลิกขาย เลิกขาย
มึงหนังอ่ะพลัน
โอเค
เลิกขาย
ตะกร้าต่อไป
เอ้ยนางงามยักษ์
ขายราคาอื่น
ตะกร้าต่อไปเอาวิตามินซีก็ได้
หาย
ขอบคุณทุกคนจากใจขอให้ทุกคนรวยร่ำรวยร่ำรวยตลอดตลอดไป
อะ ปักปักวิตามินซีราคาไง สองห่อสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเอา
หมดเกลี้ยงค่ะ
มา
เธอ
มา
หมดเกลี้ยง
สอง
อ่ะ
ไป
ห่อสองเก้าเก้า
ตามวินาตามวินา
ไปค่ะ
ไป
ไปค่ะ
สองห่อสองเก้าเก้าทุกคนช่วง
พี่วินา
อาวินาถึง
นี้ฝน
เออ
มาเลยค่ะ
ตกเร็วดื่มไปค่ะวันละซองวิตามินซีนะอร่อยนะคะโดนใจมากรสชาติ
อืม
หันกล้องไปหา
แบบ
ถูกต้องวิตามิน
น้องหน่อย
เปรี้ยวมาก
ซี อร่อยไม่มีน้ำตาลนะคะหนึ่งห่อใหญ่มีทั้งหมดยี่สิบซองด้วยกันนะ
หันอีกหันอีก
อืม
ที่สำคัญคือใครเป็นภูมิแพ้ง่ายภูมิตกนอนน้อยพักผ่อนน้อยทำงานหนักไลฟ์สดพูดเยอะไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนข้าวไม่ได้กินต้องกินวิตามินซีค่ะ
นั่งนั่ง นี่ หนึ่งห่อมีหนึ่งหิ้วมียี่สิบห่อ
แกะเลยเออ
ทำกับใครรู้ไหมทำกับคุณแพทณปภา
อ่า
เออทำไปทำมาคุณแพททิ้งเลย
เป็นแล้วเป็นถุงซิปล็อก
อ้าว
ไม่แต่คำว่าทิ้งไม่ได้หมายถึงทิ้งผมนะ
นะคะทุกคนขออนุญาตเปิดนะ วิตามินซีมิสแกรนแตกต่างจากคนอื่นยังไง
ก็คือแบบเหลืออยู่แค่นิดเดียวแล้วก็ผมบอกเขาพอแล้วน้องพอแล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นใคร
นี่
นี่
ได้รุ่นนี้นะ
ข้าวไข่เจียว
รีบเลย
ของจริง
ๆของสุด
รีบ
ใส่น้ำพริกพี่แหละ
ไข่เจียวกับน้ำพริกบอสณวัฒน์ค่ะ
ทุกคนน้ำพริกไม่มีนะที่น่าจะมาขายเร็วๆทุกคน
ไม่แต่ว่าหนูมีไง
นี่ใส่เป็นซองแบบนี้
อร่อยไหมพี่เจน
มาสั่งตอนพวกเธอประกวดกันทั้งคู่นั่นแหละ
อร่อยป่ะ
ได้
<laughs>
แล้วกด
วีนาก็ไม่รู้กี่กระปุก
อร่อยเนอะ
อร่อยของวีนา
เร็วๆทุกคน
นี่นะคะวิตามินซี
มา
แมท
จะเห็นว่าข้างในมันมีทั้งหมดยี่สิบซองและแน่นๆแบบนี้เลยกินง่ายทานง่ายคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะคะถือเนี่ยหนึ่งซองปุ๊บ
เร็ว อืม อ่า
พี่เหรอ
ชงใส่คงใส่ขวด
ได้
พี่เหรอเฮ้ย
อืม
เจนนี่เลย
พี่มีพี่มีส้มเจนขายไปไป
เอาแล้ว
เอาโอเค
เอาแล้ว
เอางี้ซื้อไปเถอะซื้อของใครก็ได้
อ่
ใช
แต่ซื้อของเราก่อน
าไม่
่
นะทีนี้โอเคไหม
แต่วันนี้ซื้อของพี่ของหนูหมดโซเอาหมดแล้วทั้งโกดัง
อ้าวนี่แหละ
อันงั้นหนูเอานี่ไปขายด้วยดิ
ได้ได้ได้
วิตามินซีอ่ะทุกคนวิตามินซีอ่ะไม่กินได้ยังไงเราต้องเติมสุขภาพเติมความแข็งแรงนะคะบำรุงผมบำรุงผิวบำรุงเล็บนะคะไม่ต้องรอให้ตัวเองป่วยค่ะกินไว้ก่อนนะคะกันไว้แล้ววิตามินซีมันมีประโยชน์ต่อร่างกายไม่ต้องคิดเยอะเลย
เหลือตั้ง หมื่น เร็ว เร็ว มีกี่ชุด
และที่สำคัญคือ
รสส้มอร่อยมาก
รสส้ม
ใช่
และไม่มี
แล้วตอนนี้หมดไปกี่ชุด
น้ำตาลขอบคุณที่เขียนกุศเบลมานะคะขอบคุณมากๆเลย
ฮะ
ไม่ต้องกลัวอ้วนนะไม่มีน้ำตาลนะคะ
ตอนนี้เหลือเหลือไม่ถึงร้อยชุด
ไม่ใช่เพิ่งขายไปไม่ถึงร้อยชุด
ขายไปถึงร้อยชุดโถ
กดชเบลเธอ
หนูพูดขนาดนี้
ไปเร็ว
เอาวีนาพูดยังไงก็ได้ให้คนซื้อ
มีบีน่าสวัสดีค่ะ
เย้ ทุกคนค่ะรีบกดกันเลยเร็ว
มีบีน่าเร็วอายคนเขา
หูปลาวานตัวใหญ่
มีเนี่ยเนี่ยแฟนคลับเขา
โอ้
ขอบคุณค่ะ
แฟนคลับเขา
สี่สิบซองวันนี้สองเก้าเก้านะคะทุกคน
คาริส
มี
ปกติไม่ได้ราคานี้เลยนะ
อืมมี
อ่าหนูให้เขาดาว
นอกจากว่าให้ประวงประวานเนี่ย
ให้เขาดาวยี่แปดล้าน
ขึ้นหมดเหรอครับเนี่ย
โอเค
มีกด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 
เขาดาวยี่แปดล้านไปกับกชเบลแล้วก็วีนามา
เติมได้นะเติมได้
ค่ะ
ทุกคนเร็วเร็ว
โอเค
เร็วเร
เท่าไหร่พี่ไปเติม็เท่าไหร่คะ
ว
มา
ทุกคนเร็วเร็วยอดจะแบบโอ้ยตายแล้ว
ทุกคน
ออกไปร้อย
วีซีเรา
กุ้มใจ
ห่อ
ต้องกินอยู่แล้วนะทุกวันนะชงเลยนะคะชงดื่มได้เลยนะ
ดู
มันจะไปลงแล้วตัว
ขออนุญาตกินโชว์เลยนะ
ดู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 ผลงาน
ขออนุญาต
ทุกคนขอหน่อยนะ
วิตามินซี
อย่าอย่าให้ drop อย่าให้ drop เร็วๆทุกคนอย่าให้ drop
ขอแบบเปิ้งเปิ้งเปิ้งขอแบบโชว์โชว์โชว์
เร็ว
อืม
เร็วเร็ว
ขอแบบ final นี้คือปิดจบปิดซอง
เออเร็ว
เออ
มงแรกของไทยสิบสองปีที่รอคอย
เร็ว
อ่
เอ
อ่า
า
มันจะมาได้หรือยัง
อมา
อ่า
เออ
มา
อ่า
เออ
ทำโชว์ยี่สิบแปดล้านเกิดขึ้นจริงนะตอนนี้เลย
เร็ว
เออ
เร็วเร็วตอนนี้ขาดอีกสามแสนยี่เร็วเร็วทุกคนเร็ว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 
เอาแบบไม่ต้องตอบคำถามมงได้เลย
อ่
ยังโชคดี
ไป
า
เอาโชคดีนะเนี่ยที่ไม่มีแก้วอ่ะ
เพราะว่า
<laughs> มีแก้วถูกถูก TikTok ดูนะดีใส่ใส่ขวดกิน
ค่ะนี่แหละ กินโชว์เลยค่ะของจริงมันต้องกิน
เออ
เร็ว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 กิน
โชว์
แกะโลโก้ให้พี่เขาด้วย
โอ้โอ้ sorry ค่ะ
เออเออโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ส้มคืออร่อยมากนะคะ
เร็ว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 
วิตามินซีต้องกินทุกวันอยู่แล้วทุกคนกดไปเผื่อได้เลยนะคะตุนไว้ได้เป็นปีได้เลยนะทุก
ทุกคนเร็วเร็ว
ใช่
คนได้
ดูแลตัว
แป๊บเดียว
เร็ว
เองดูแล
หมด
เร็ว
พี่บุ๋มบางจริงกินวันละซองนะสองซองคือบูทไปเถอะผิวใสผิวดีแน่นอนทุกคน
กี่กี่ชุดแล้ว ร้อยห้าสิบชุด
น่ะ
กดจะเบล
ร้อยห้าสิบชุดผ่านไป
มา
อ่าอ่ะวีนาพูดช่วง
มาตะกร้าไหลมาแล้วตะกร้าไหลแล้ว
ตะกร้าเริ่มไหลแล้วตะกร้าเริ่มไหลแล้วค่ะ
กดจะเบล วีนาพูดวีนาตะโกน
นี่นะคะ
ทุกคนจะบอกว่าวิตามินซีเนี่ยต้องดื่มอยู่แล้วทุกวันนะคะรสส้มอร่อยไหม
เออ
อืม
อร่อยมาก
สดชื่น จะบอกว่าใครชอบความเปรี้ยวเนี่ยบีบมะนาวลงไปหน่อยนะคะวิซีห้าร้อยมิลลิกรัมได้รับไปเลยนะคะหนึ่งวันที่เราต้องการวันละสองซองก็ได้นะรสชาติอร่อยด้วย
เออ โอ้ยเร็วๆทุกคน
รีบกดกันเลยเร็วๆมาแล้
อุ้ย
เร็ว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 
ว
อร่อย
บ่ายซองหนึ่ง
เขา สองคนแหละเขาเป็น
กำลังดีเลย
ที่สุดของแต่ละเวทีนะผมอยากเห็น
โอ๊ย จะบ้า
เออ
จริตของแต่ละคนได้ไหม
ได้จะเอาอะไรฮะคุณพูด
อยากให้แบบว่าอยากให้พี่กุชเบลขายแบบจริตแกลน
เออ เออ
เออ
แล้วก็พี่วีนาขายแบบ
มีนาจริตยูนิเวิร์ส
Miss Universe
จริต universe ไปเลย
พี่ยิวอันนี้ยังไม่ชัดอีกเหรอเนี่ย
มันชัดกันอยากให้ทุกคนแบบว่า
เนี่ยสรรพ
เร็วเร็ว
เห็นเลย
อันนี้เขาจะเป็นฝั่งแม่สรรพคุณเอยอร่อยมากนะคะร่างกายต้องการสอง
อันนี้อะไรถูกๆบ้าง
แล้วเราล่ะ
คือกัน
เออ
สบู่
ทุกคนกดเถอะ นะมันดีมากเลยบนน้ำตาลน้ำตาลก็ไม่มี
สบู่ไอเบิ้ลอ่ะ
เอาเริ่มเลย
เออ
แล้ว
ไหม
เออเริ่มเลยมา
ของดีๆทำไมไม่เอาไป
เออ
ราคาก็ถูก
เอาพี่เบลก่อน
นะ
วิตามินซีมันเลิศ
อืม
นะทุกคน
แล้ว
กดมาได้เลยไม่ต้องพิมพ์แล้วกดชาเบลนะไปกดจ่าย
เร็ว
อีกแสนหนึ่งอีก
ตังค์ก่อน
เร็ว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 
แสนหนึ่ง
ใครจ่ายตังค์แล้วพิมพ์มา
เร็ว ทุกคนอุดหนุน
เอ
ใครจ่ายตังค์แล้วพิมพ์มา
ก่อนอุดหนุนก่อน
อ
แล้วไปลด
เร็วเร็ว
อ่ะ
ราคาเนี่ยตะกันแต่
มา
อ่ะลดลดลดเดี๋ยวลดตรงนี้
มา
ขออ่านหน่อยขออ่านคนกดจ่ายตังค์หน่อย
ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นวัดลดลดราคาอีกครับทุกคน
เร็วเร็วอันนี้อันนี้เดี๋ยวหมดอันนี้ขออีกขออีกห้าสิบสามสิบออเดอร์เร็วแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนอันอื่นแล้วลดราคา
ค่ะ อีกสองแสนยี่สิบแปดล้านเร็วอีกหมดพี่ปายมันขึ้นหมดหมดหมด
เพราะเดี๋ยวคนซื้อไปแล้วหน้างอนอีก เร็วทุกคน
อ่ะสไตล์แกนสไตล์แกนไปแล้วอ่ะสไตล์
มา
Universe บ้างอ่ะ
ไปค่ะ
มาเร็วทุกคนค่ะเบาหวานดื่มได้นะคะ ไม่มีน้ำตาลนะคะ มีสารให้ความหวานแทนน้ำตาลไม่ต้องกลัวอ้วนด้วยนะคะ
กี่ชุดละ
ไม่มีแคลอรี่ด้วยนะได้รับวิตามินซีเต็มๆไปเลยนะคะในหนึ่งซองแบบนี้นั่นเอง
โอเค เร็ว
สุขภาพดีไม่เป็นหวัดนะโดนฝนบ่อยช่วงนี้นะคะ
อันนี้เท่าไหร่
รับรองเลยว่าหนึ่งซองเนี่ยเอาอยู่
อ่ะ
เออ
เนี่ยนะเข้ากองทุกวันก็ไม่เป็นหวัด
ต้องต้องกินค่ะจริง
ร่างกายแข็งแรงนะคะ
ป่วยยากทุกคน
เร็ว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 
อ่ะ มาเร็วทุกคน
ดูแลสุขภาพตัวเอง
สังเกตเลยว่า
ใช่
เจ็ดวันจะรู้สึกเลยเป็นซองเล็กๆแบบนี้นะคะ
นี่มีเป็นซองอย่างนี้อ่าให้ดูให้ดูให้ดูนี่ซองอย่างนี้
โอ้โหคนขาย
ทุกคน
นะคะ
คือมันเป็นกระเป๋าถุงแบบนี้
กันแดดกันทั้งบ้านทั้งเมืองมันจะขาย
อย่าง
เลยทุกคน
ได้
นี้นะ
แล้วเวลาไปทำงานใช่ไหมดึงออกมาหนึ่งซองใส่กระเป๋า
ขายได้
เอาโอเคโอเคหมดเวลา
ปุ๊บ ชงใส่ขวดอย่างนี้กิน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 ง่ายจบนะคะดูแลตัวเองได้ง่ายๆทุกวัน
โอเคโอเคโอเคคุณรู้แล้วเร็วเร็ว
ทำไมกินข้าวแพงๆกินได้กินน้ำ
ขายอย่างอื่นต่อ
มี
แพงๆกินได้ทำไม
ใช่ไหมเนี่ย
มีคนซื้อไหมจะหมดเวลา
ไม่ดูแลตัวเอง ทำไม
ฮะ
สามร้อยห้าสิบเซตแล้ว
ไป
สามร้อยห้าสิบ
เร็ว
รีบกดแล้วรีบกดรีบกด
เซตแล้วทุกคน
ใช่ไหม
ทุกคนเอากันแดดไหมกันแดดผมเป็นเซรั่มกันแดดนะปักหมุด
ใช่ไหม ใช่ไหมคะ
อ่า
กันแดดเลยแล้วกันนะครับยี่สิบกรัมสองกล่องสองร้อยแปดสิบเก้าบาท
อ่ะพี่แสนหนึ่ง
วันนี้ สองร้อยแปดสิบเก้าบาทเพื่อเร่งยอด
กดชาเบลขอบคุณนะคะ
ลดให้อีกสามสิบบาทไม่ต้องต่อนะ
โอเค
เหลือ
เออ
สองร้อยห้าสิบเก้าบาท
ได้ครับ
นะฮะเดี๋ยวขอเวลาแก้ราคาประมาณหนึ่งนาทีไป
มา
เบล
ระหว่างนี้จิ้มวิตามินซีเรา
ค่ะ
มา
เปลี่ยนแล้วเหรอ
ได้ครับ
เร็ว
เปลี่ยนแล้ว
ไป
อ่ะ
เหรอ
เร็ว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 
อ่ะให้ตั้งให้ตั้งให้
ขอบคุณค่ะ
ทุกคนกันแดดของเราเป็นเซรั่มเซรั่มกันแดดไม่
ขออนุญาตแกะเลย
อืม
เหมือนกับครีมกันแดดเพราะว่ามันจะทำให้ไม่ให้อุดตันไม่ก่อให้เกิดสิวเสี้ยน
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ไม่วอกแล้วก็ห้าสิบบวกบวกบวกแล้วที่สำคัญใส่สารสกัดเปปไทด์แปดจากสเปน
อืม
อ่า
ทำให้ลิฟต์หน้าตลอดเวลาและบี
อืม
สาม จากสวิตทำให้หน้าขอไข่สระอาวาแหวนไปสะกดเอาเองเดี๋ยว
อ่า
TikTok เขาว่าเอานะฮะโอเคทำให้มันตึงกระชับและเนียนใสไปพร้อม
อืม
กันแดดและบำรุงในตัวครับ
กัน
บำรุงด้วยกัน
กันแดดบำรุง
ไป
น้ำกันเหงื่อ
เอส พี เอฟห้าสิบ
มายังราคา
ด้วยนะคะ
ถูกต้องกันแดดกันน้ำกันเหงื่อนะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบพี
เหลือสองห้าเก้า
เอ สี่บวก นะคะทุกคนกด
โอ้สอง
มา
ไป
ได้เลย
ห้าเก้าแล้ว
กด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 
เดี๋ยวจะลองทายทุกคนดู
เร็ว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 
เร็ว
นะ
เร็วไป
กันแดดตัวนี้นางงาม
คือ
ค่ะ
ในกองใช้ทุกคนไหม
มันเป็นเซรั่มน้ำนมค่ะทุกคนเซรั่มน้ำนมทุกคนดู
โอ้ อย่าว่าแต่นางงาม สาบานต่อหน้าไฟนะ
เนื้อสีขาวแบบนี้แต่หน้าไม่วอกไม่ลอยค่ะ
ถ้าไม่จริงขอให้ไฟฟาดหน้าเลย
หน้าไม่วอกไม่ลอยไม่ขาว
ใช้ทุกวันเมื่อเช้าถ้าไม่ใช้
แต่เขาจะทำให้ผิวเรามัน bright up ขึ้นเป็น
ขอให้ชีวิตลำบาก
ด้วย คือเบลชอบตรงที่ว่าเขาไม่มีสารพาราเบนไม่ผ่านการทดลองจาก
แต่ถ้าไม่ใช้ขอให้ชีวิตรุ่งเรือง
อ่าสาธุครับ
สัตว์ไม่ผสมแอลกอฮอล์ผิวไม่อุดตัน
เออผมใช้ทุกวัน
เยี่ยมบอกไปที่อื่นได้ไหม
นะคะทุกคนสิวไม่เกิดแน่นอน
โอ้ยไฟไหม้ ทุกคนแล้วแล้ว
คือตัวเนี้
เร็วกันแด สองห้าเก้าได้สองหลอดส่งฟรี
มันเลิศตรงที่อะไรรู้ไหมทุกคนฟังเบลนะ
เร็ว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 
หน้าแพ้ง่ายใช้ได้
ใครดีวีนา
ไม่ใส่น้ำหอม ไม่ผ่านการทดลองจากสัตว์ ไม่ใส่แอลกอฮอล์
เราเป็น
เขาบอกว่ากันแดดดีจริงนะ
ไม่ใส่พาราเบน
ดี
รีวิวเยอะ
มันเลิศตรงนี้ทุกคนแล้วทุก
รีวิวเยอะมาก
รีวิวเยอะมาก
คนดู
กันแดด
ขายมา
ผิวมันจะ bright ขึ้นหนึ่งระดับค่ะหน้าไม่วอกไม่ลอยไม่เทาสามารถ makeup ทับได้
และยังไม่เคยเปลี่ยนรุ่นมันขายดีจริงมันดีจริง
และชอบที่สุดเลยคือ
ร้อยเซตผ่านไปแล้วทุกคน
ร้อยไปผ่านไป
เอส พีเอฟ
เร็วเร็วเร็วจะ
แล้ว
ห้าสิบพีเอสี่
หมดเวลาแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
บวก
เขาห้ามเกินเวลานะเดี๋ยวเถอะรักษามารยาท
ใครที่
ทุกคนไม่
กันนิดนึง
ใคร
ต้องคิดแล้วรีบกดเลย
คนต่อไปเขารอ
ใช่
กดไม่ต้อง
คือใคร
เร็ว
คิดเลย
ที่กลัวหน้าเยิ้มหน้าวอกหน้าลอยหน้าเทา
เร็ว
อืม
หน้าเมือกลองเปิดใจให้กันแดดนางงามก่อนนะคะทุกคน
เร็ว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 ทุกคน กด
ค่ะ
เพราะตัวนี้ตั้งใจทำมาก
กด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  ทุกคนขออีกขออีกขออีกนิดนึงขออีกสาม
ทุกคน
มา
แสนทุกคน
ใครที่ลองเปิดใจไปปุ๊บกลับมาซื้อซ้ำหมดเชื่อเบล
เร็วลดราคาแล้วทุกกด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 
คืออะไร
เชื่อเบลกันแดดนางงามเลิศจริง
โอ้ยสงสารเลยสิ
อยากลองไหมคะว่ากันแดดเนื้อเขาเลิศไหม
อืม
โอ้ขายได้นี่
เออแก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 
ดีนะเอาดี
ทุกคนจ๋าเขาดาวยี่สิบแปดล้านไปพร้อมๆ
เออ
เท่าไหร่ละกี่ชุด
กัน
มาเร็ว
ไปค่ะ
มาเลยลุย
ยี่สิบแปดแล้วนะ
ยี่สิบแปด
กัน กันแดดเร็วๆ
ทุกคน
ไป
กันแดด
จ๋า
อีก
กันแดดยังไงคนก็ต้องใช้
เป็นกันแดดที่ไม่ผสมน้ำหอมนะคะไม่มี
เร็ว
สิบแปดล้านแล้วครับ
กลิ่น
ไปอีกไปอีกไป
ตอนนี้
ไม่มีกลิ่น
อีก
ไม่ใส่แอลกอฮอล์
ยี่สิบแปดล้านมีของเราอยู่ล้านกว่า
ไม่ใส่พาราเบน ผิวแพ้ง่ายใช้ได้หน้าบางใช้ได้
อายคนเขา ไม่เคยทำเอา
ใครเป็นสิวใช้ได้สิวไม่อุดตัน ไม่เกิดสิวแน่นอนนะคะ
เร็วๆ ทุกคน
หน้าไม่วอกหน้าไม่ลอยหน้าไม่เมือก
เวลามันหมดอะ เร็วๆทุก
อืม
แต่งหน้าทับได้เลยนะคะ ตัวเนี้ยและถ้ายังใส่ตัวบำรุงอีกด้วยขอบคุณค่ะทุกคนค่ะ
เร็ว เร็วเร็ว
กันแดดใช้ดีเห็นไหม
อืม
ใครที่ลองเปิดใจใช้จะรู้ค่ะ แล้วก็กลับมาซื้อซ้ำกันหมดนะคะทุกคน
ไม่
อืม
บอกบอกให้กดอย่างเดียวเลยวันนี้เพื่อหน้าตาของเรา
มันเป็นเซรั่มเนื้อนม
กดกด
มากันเยอะขนาดนี้
กดกดกด
มาเร็วๆยี่สิบแปดแล้วพี่วอนนะคะ
ขอคนเขา เร็วๆก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่เวลา
มา
เขาดาวเขา
หมดยังล่ะ
หมดไปนาน
ดาวเนาะ
เอา
แล้ว
เอาเหรอเจน
เหรอจริงเหรอ ตายแล้วมันเร็วขนาดนี้เวลามันเหมือนโกหกเนาะ
จริงเหรอจริงเหรอ
อืม
นาฬิกาอะไรอ่ะ
พี่ก็อยู่ต่อตอนนู่นสิตอนดึกสิไม่แค่เราอ่ะ
นี่นะคะทุกคนอ่ะรีบไปกดจ่ายตังค์ก่อนเร็วไป
มาหมดเวลาแล้วทุกคน นับครั้ง
จ่ายตังค์จ่ายตังค์จ่าย
หมดเวลาแล้วมา
สุดท้าย
ตังค์นะคะ
เร็ว
ห้า
จ่ายตังค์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 
สี่สามสองหนึ่งกดเป็นครั้งสุดท้ายกดกดกดก้ดกดกด
สามสองหนึ่ง กดแล วกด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 ทุกคน
แล้ว
วันนี้ได้ราคาถูกด้วยนะคะสินค้าคุณภาพดีเหมือนเดิมนะทุกคนแดด
มิสแกนไหม
อืม
ร้อนเหงื่อออกกันแดดก็ไม่ไหลนะคะไม่ต้องกลัวเลยว่าผิวจะคล้ำจากแดดนั่นเองนะ
เร็ว
น่า
คะตอบโจทย์เลยสองหลอดวันนี้ราคาถูกมากๆเลยตกหลอดละร้อยกว่าๆเองนะคะ
ส่งฟรีด้วย
ส่งฟรีด้วยนะวันนี้รีบกดกันเลยจะไปแล้วนะ
ได้สองหลอด
เดี๋ยวถ้าไม่กดตอนนี้ไม่ได้ราคานี้แล้วนะคะ
เร็วๆส่งกำลังใจส่งกำลังใจส่งกำลังใจให้ส่งสาวด้วยค่ะ
เอาอย่างนี้ขอคนที่รักวีนา
ขอบคุณค่ะ
ขอคนที่รักวีนายี่สิบออเดอร์ขอคนที่รักกชเบลยี่สิบออเดอร์ขอให้คนที่รักคุณปนัดดาวงวิดีอีกสักตามขนาดเลยนะตาม
ไปค่ะ
ร้อยร้อยออเดอร์
อายุเลยร้อยออเดอร์
ขอบคุณนะคะ
บอสใจร้ายมากเลยอ่ะ
ทุกคนไม่ต้องไปซื้อกันแดดราคาแพงๆนะ
แต่เขาก็พูดความจริง
ไป
อันเนี้ยเบลอยากบอกว่าสรรพคุณใส่เยอะมาก
ไปทุกคนเร็วๆเร็วอีกนิดนึง
ไป
ใส่เยอะจนรู้สึกว่ามันขายได้เป็นพันเลยแต่ด้วยความที่บอสอะเขา
ไป จะไล่จากไหนก็เชิญไล่เลยนะฮะคนต่อไปมา
คนต่อไปเชิญค่
อยากขายให้กับทุ
คน
ะ
กกลุ่ม
ต่อไปใครครับ
เกมเร็วค่ะ
คือขายง่ายนะคะ
เร็ว
ทุกคนไป
ทุกคนเร็วโอเค
กดจ่ายตังค์นะกดจ่ายตังค์นะคะ
ไปแล้ว
รักทุกคนนะคะ
ถ้าเสียหายคิดด้วยนะ
สุดท้ายท้ายสุดเลยเบลแล้วก็พี่วินาขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่
บอกด้วย
support
บ๊ายบาย
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณที่กด
Miss Grand support Miss Universe นะคะ
เฮ้ย
ตะกร้ากันนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณที่ทุกคนกดนะคะ
ถ้าเสียหาย
ขอบคุณนะค
ค่าเสียหายค่าเสียหาย
ฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะสำหรับ final ยี่
เป็นกำลังใจให้นะ
สิบแปดตุลาคมนี้
ขอให้มงนะจ๊ะ
รวมยอดให้พี่ณวัฒน์
ค่าเสียหายค่าเสียหายรวมยอด
เมื่อกี้อ่ะเออค่าเสียหาย
โอ้ทำเป็นรวมช้าๆก็ได้ทุกคน
ขอบคุณนะคะทุกคนรักทุกคนนะ
รวมช้าๆเนี่ยกดได้ยังกดได้กดได้
เร็ว
คะ
กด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 
ขอบคุณพี่บุ๋มด้วย
อ่าบุอ่า
กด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 
ป้าน้อยจดออเดอร์พี่กันจดเงิน
ฝากติดตามวีนาด้วยนะวันที่สองเข้ากองแล้วนะ แล้วก็วันเสาร์นี้อย่าลืมดูนะว่ามิสแกรนด์ใครจะเป็นผู้ชนะ
มุงทองไทยแลนด์ค่ะมุงทอง
อ้าว
อ่า
ตะกร้าไปหมดแล้ว
ไม่
สวัสดีครับพี่ดี
ค่าเสียหายไม่คิดใช่ไหมไปแล้วนะกลับบ้าน
พี่เบลสู้ๆนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ชนะ
ตะกร้าเจนนี่
สวัสดีครับอุ้ยขยันมาพูดเนี่ยเรื่องอะไรเนี่ยของคุณที่กันนะวันดี
อ๋อมีอะไรบ้างอ่ะป้าน้อยปักกลับมาใหม่หมดก่อน
มีมงกุฎ เร็ว
กำลัง
เร็ว
ๆกำลังเร็วๆทุกคนยังกดทันยังกดทัน
ยังยังไม่ยอมไปมีคนยังไม่ยอมไป
เอาไปแล้วเข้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 าไปแล้วรอเช็คค่าเสียหายกับเขาอยู่
ๆยังยัง
อ่ะ
เร็วๆกันแดดดีมากทุกคนกดไปเถอะใครชำระตอนนี้โคตรเฮงเลย
ใช่
โคตรฟลุกเลยนะคุณซื้อตอนนี้เนี่ยไม่เหมือนมนุษย์คนอื่นเขาซื้อเขาซื้อกันเมื่อกี้คุณซื้อตอนนี้คุณแบบเหนือมนุษย์นะ
กันแดดนางงาม อ่ะ
ตอนนี้เหลือสองสองร้อยห้าสิบเก้าบาทเอง
เร็วได้สองหลอดนะสองหลอดใหญ่เป็นเซรั่มไม่ใช่ครีม
สองหลอดใหญ่เลยนะครับ อืม อืม
หยุดใช้ครีมชั่วครู่ใช้เซรั่มเถอะอากาศมันร้อนประเทศไทยมันเหนอะ
อืม ไม่อุดตัน
นะฝุ่นเยอะฝนเยอะเหนอะหนะ
กันแดดนางงามหรอ
มันปังสุดๆจริงๆยี่ห้อนี้ของเรานะชื่อนางงามก็คือบริษัทมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน
ค้างอยู่เลย
พี่ตั้งตั้งไว้ด้วยสองหลอดนะครับ
บอกเลยว่าปังมาก
กันแดดนางงามก็คือหนึ่งพันหกร้อยบ้าน
กันแดดคอคอกันแดดสองหลอด
อ่าจดไปจดไป
สี่สี่แสนบาท
ทุกคนกดนี่ทุกคนกดเร็วๆเดี๋ยวมันไม่ทัน
ใครกดออเดอร์
กดก่อนกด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 
แล้วก็ ตัวมาสคาร่า
ยังครับมีมัสคาร่าด้วยเหรอตายแล้วยังไม่รับรู้เลยกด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 
ไม่นับอันนี้ไม่นับได้ห้าพัน
โอเค อืมช่างมันเถอะ
<laughs> อย่าไปพูด
เอออย่าไปพูดผ่านผ่านไปบ้าง
เอ่อ
โอเคชีวิตมันต้องไม่อย่าไปคิดอะไรมันเยอะอืม
เสื้อ ห้าสิบบ้านหมื่นห้า
เร็วแล้ว ทุกคนชำระเร็ว
ดินสอเขียนคิ้ว
ขออีกขออีกยี่สิบคนสุดท้าย
ช่างมันเถอะ
ใครกดขอให้มีความสุขความเจริญมันไม่ได้พูดถึงเลยไงแต่มันอยู่ในตะกร้าพอดี
สบู่ บัวสี
ใช่
บัวสีของใครรู้ไหม
ช่างมันเถอะ ของใครคะ
ของคุณเบิ้ลปทุมราช
อ่า
ทำกับพี่
เซรั่มทองคำ
แล้วมันก็ทิ้งพี่ไปอีกแล้ว อืม เร็ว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 
ร้อยบ้านสามหมื่น
เร็วทุกคนกดก่อนกันแดด
โมจิล่ะโมจิ
โอ้เร็วกันแดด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 ทุกคนกันแดด
โมจิ
เยอะหน่อย ทุกคนกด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 
ห้าพันบ้าน
อืมเห็นไหม
แปดแสนกว่าบาท
โอ
เย
โอ้้ย
ย้ โมจิ
โมจิขายดีมาก
ร้อยเก้าเก้าถูกมาก
เซรั่มบอส
เร็วๆทุกคนกดก่อนกดก่อน
ห้าสิบห้าบ้านหมื่นสอง
ขอร้องอย่างหนึ่งนะ
ซื้อน้ำส้มมาฝาก
ทุกคนอย่ายกเลิกกันนะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เก็บรับสินค้าด้วย
ค่ะไว้เจอกันนะ ไว้มากับพี่
รับสินค้าด้วย เร็ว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 
เสร็จแล้ว กี่ออเดอร์
เร็วเร็วทุกคน